สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เข้ามาเกือบจะครบปีอีกแล้วนะครับ ไวเหลือเกินนะครับ เราจะไม่แก่ได้ยังไงนะครับ เออในวันนี้นะครับ ผมจะมาคุยกับท่านผู้ชอบ ลงทุนเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่หรือพูดง่ายๆก็เล่นหวยนั่นเองนะครับ ก็ สมาชิกผมก็ <laughs> ก็ก็เล่นหวยแล้วผมก็เล่นเนาะเล่นมาตั้งแต่โน่นน่ะยังหนุ่มยังแน่นนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนะสมัยก่อนนี้ผมเรียนมัธยมก็ช่วยพ่อเขียนหวยส่งตลาดนะหวยใต้ดิน <laughs> ส่งตลาด ที่ตลาดมีเจ้ามือ นะครับอันนี้พูดถึงวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้ก็อยากจะมาแนะนำ อย่าพูดแนะนำนะฮะก็มาคุยกับท่านนะครับสำหรับคนที่ชอบ ซื้อหวย ทั้งลอตเตอรี่นะครับทั้ง อะไรก็ตามแต่นะครับ ลอตเตอรี่นี่ก็ตอนนี้เลขอันเยอะนะครับสองตัวผมก็ไม่เคยจะเล่นใต้ดินละพูดตรงๆนะก็หันไปซื้อลอตเตอรี่เอา พอลอตเตอรี่แล้วมันไม่มีอั้นนะครับมันมีแต่หมดนะครับ การที่เราซื้อสองตัวลอตเตอรี่หวังถูกสองตัวมันอาจจะไปถูกรางวัลก็ได้นะครับของมันนี้เราไม่รู้นะครับ ทีนี้พูดถึงว่าคนที่ มือใหม่นะครับมือใหม่สำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วนะครับก็อย่าตำหนิกันนะครับ ผมต้องการแนะนำคนที่ ติดตามเกี่ยวกับเทว่าชอบคิดหวยเล่นเองนะครับมันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่คิดเองแล้วก็ซื้อถูกนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะสำหรับ เรื่องนี้ผมจะไม่พูดถึงคนที่ เอาเลข เลขพวกเลข เลขฝัน เลขขูดต้นไม้เลขถูต้นไม้เลขอะไรพวกนั้นนะเลขจากสัตว์อะไรพวกนี้ผมจะไม่พูดนะเราจะพูดถึงตัวเลขที่เป็นเลขสถิตินะครับ ตัวเลขที่เป็นเลขสถิติ ถ้าท่านฟังแล้วท่านนำไป ไปดัดแปลงนะครับไปต่อยอดท่านก็จะคิดหวยได้นะฮะคิดหวยได้ง่ายๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปพึ่งอาจารย์คนไหนนะครับ ทีนี้ในการเล่นหวยนะฮะมันก็คือเราต้องใช้ตัวเลขเนาะ ตัวเลขเรามารู้จักตัวเลขกันก่อนนะ ตัวเลขหมายถึงสัญลักษณ์นะที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมานะครับตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับสมัยไหนผมก็ไม่ทราบนะฮะ ใช้เขียนแทนจำนวนนะครับ ระบบจำนวนที่เราใช้กันอยู่เนี่ย นะที่นิยมใช้ก็คือระบบตัวเลขฮินดูอาราบิกหรือพูดง่ายๆตัวเลขอาราบิกนะครับ ก็เป็นสากลนะครับ อ่าซึ่งประกอบด้วยตัวเลขโดดๆสิบตัวนะครับตัวเลขโดดๆสิบตัว ดังนี้นะครับ ครับนี่คือตัวเลขโดดๆสิบตัวนะ ถ้าเราจะอ่านก็คือตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับไอ้เลขเก้าตัวนี้นะครับมันก็แทนจำนวนนะครับแทนจำนวน เอ่อเมื่อเขียนตัวเลขเป็นชุดขึ้นมาแทนจำนวนนะตัวเลขโดดแต่ละตัวจะมีค่ามากค่าน้อยนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของมันนะครับตำแหน่ง ตำแหน่งศูนย์นี่ก็เป็นเลขซึ่งไม่มีค่าอะไรเลยครับแต่ถ้าว่ามันจะมีค่าต่อเมื่อมันไปผสมไปต่อท้ายกับเลขอื่นๆนะครับ อย่างเช่นศูนย์ต่อท้ายกันหนึ่งก็อ่านว่าสิบก็เป็นเลขสองหลักนะครับเลขสองหลัก นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงระบบเลขคร่าวๆนะครับระบบเลขคร่าวๆระบบเลขคร่าวๆก็คือระบบเลขฐานสองนะฮะเลขฐานสอง เลขฐานสองนี่เป็นเลขที่ประกอบด้วยตัวเลขสองตัวนะครับ คือมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ซึ่งศูนย์กับหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่นิยมใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับในการประมวลผลการทำงานการเก็บข้อมูล หรือโปรแกรมที่เกี่ยวกับข้องกับสถานะทางไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เราไม่เกี่ยวกับที่เรานำมา จากคิดหวยวันนี้นะครับก็เพียงให้ท่านรู้จักก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับรู้จักตัวเลขนะแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันนะครับ ครับในการที่เราจะ แนะนำให้คิดหวยเนี่ยนะเราจะแบ่งกลุ่มตัวเลขออกเป็นสองกลุ่มดังนี้นะครับ คือตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มดังนี้นะครับคือหนึ่งกลุ่มเลขคี่นะครับ เลขคี่ก็คือเลขที่อยู่โดดๆนะครับ คือไม่มีคู่ <laughs> พูดถึงคู่ก็คือสองคนนะเราอย่างเช่นเรา มีแฟนอยู่คนก็เรียกว่าเป็นคู่กันนะฮะ ก็ตัวเลขคี่ก็ได้คือเลขโดดคือมันจะไม่จับคู่นะฮะก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ สามก็แยกออกไปอ่าสองกับหนึ่งนะฮะก็คือ อ่าก็คือมันจะจับคู่อันหนึ่งครับ อ่าเราข้ามไปก่อนนะกลุ่มที่สองก็คือเลขคู่นะเลขคู่ก็คืออ่าสอง สี่ หก แปดนะครับ เลขศูนย์เป็นเลขพิเศษซึ่งมาจัดไว้ในระบบเลขคู่นะครับ ซึ่งในการ ทำเลขคู่คี่นี้เรามาแบ่งในการทำหวยเนี่ยจะดูง่ายขึ้นนะครับ จะดูง่ายขึ้นนะครับถ้าเราใช้ระบบคู่คี่นะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเลขมันก็จะออกสิบตัวอยู่ในนี้นะครับ ไอ้ลอตเตอรี่ที่ออกเนี่ยนะหรือหวยที่ออกเนี่ยก็มันจะอยู่สิบตัว ในสิบตัวก็จะประกอบด้วยเลขสองกลุ่มนี้ค่ะคือกลุ่มเลขคู่กลุ่มเลขคี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันยังไง ทีนี้เราจะมาพูดถึงกลุ่มเลขคี่นะกลุ่มเลขคี่นะครับ กลุ่มเลขคี่เนี่ยถ้าเราเอาหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้ามาทำชุดโต๊ดเนี่ยนะครับ ชุดโต๊ดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดนะครับชุดโต๊ดเนี่ยจะมีทั้งโต๊ดก็คือมันคำว่าโต๊ดแปลว่าสลับตำแหน่งนะพูดถึงการเล่นหวยนะครับ ชุดโต๊ดก็คือมันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะฮะ อ่า ก็ชุดโต๊ดอ่ามันก็จะรวม อ่ามันจะมีเบิ้ลหามแล้วก็อ่าไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ล อันนี้การในการชุดทำชุดโต๊ดเนี่ยส่วนมากในการเล่นหวย นะครับเราก็จะส่วนมากก็จะใช้ชุดไม่เบิ้ลเพราะว่าถ้ารวมเบิ้ลแล้วมันเยอะนะชุดโต๊ดจะมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบหางนะครับ ถ้าเอาศูนย์ถึงเก้าเนี่ยมาทำโต๊ดแล้วมันจะมีสองร้อยยี่สิบหาง จะแบ่งออกเป็นชุดโต๊ดที่ไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ และ แล้วชุดโต๊ดอีกชุดก็คือตองเบิ้ลหาม ก็จะเป็น อีกอีกร้อยตัวก็เป็นทั้งหมดสองร้อยยี่สิบตัว อันนี้พูดถึงว่านะครับ ตอนนี้นะฮะถ้าใครจะลงทุนเกี่ยวกับ เล่นหวยนะฮะ ก็คือผมแนะนำให้เล่นชุดโต๊ดนะเพราะว่า เพราะว่า ชุดสองตัวเนี่ยมันอั้นเยอะเหลือเกินนะฮะเจ้ามือเอาเปรียบเรานะครับเจ้ามือเอาเปรียบเรา คือคือพอเขาอั้นแล้วเนี่ยนะเขาได้กินฟรีๆนะฮะส่วนเราก็เสียเงินให้เขาฟรีๆเหมือนกัน อันนี้ชุดโต๊ดเนี่ยมันอั้นน้อยนะมันไม่ค่อยอั้นนะครับ ผมจะแบ่งชุดโต๊ดออกเป็นสองกลุ่มนะครับ สองกลุ่มแบบโต๊ดเลขเลขคู่กับเลขคี่นะครับ แต่ทว่ามันอย่างนี้ฮะ เลขสามตัวเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วในเก้าตัวมันจะออกมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะมีลักษณะว่า เป็นสามแบบนะก็คือหนึ่งออกตองนะครับออกตองก็คือเลข เลขเดี่ยวเหมือนกันหมดอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรพวกนี้เรียกว่าตองนะครับ ต่อไปออกเบิ้ลนะครับเบิ้ลอาจจะเบิ้ลข้างท้ายนะครับอย่างเช่นศูนย์ สอง สองเนี่ย นะครับหรือหนึ่ง สาม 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 ห้า ห้าอย่างเงี้ยเรียกว่าเบิ้ลท้ายนะครับ แล้วก็หามหาบก็คืออย่างเช่นหัวกับท้ายเหมือนกันนะครับอย่างตัวอย่างเช่น ศูนย์ ห้า ศูนย์เงี้ย เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ สอง สี่ สองอย่างเงี้ยก็เรียกว่าหามนะครับ อันนี้ในการทำโต๊ดเนี่ยฮะส่วนมากก็จะตัดพวกนี้ออกไปนะครับ เราก็ต้องเสี่ยงตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ในในในเลขสามตัวเนี่ยถ้าท่านสังเกตดูนะฮะ ตั้งแต่ต้นมาเนี่ย มันก็จะออกอยู่สามประเภทแบบที่ผมว่าเนี่ย เลขที่ออกบ่อยที่สุดก็คือ อ่าเลข เลขคู่ปนเลขคี่นะครับ เลขคู่ปนเลขคี่ในสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมา มามาดูว่า มาประเมินนะประเมินประเมินจากอะไรฮะประเมินจากสถิติดูของเก่าๆนะครับ เพราะว่าเราพูดถึงในหลักสถิติเราจะไม่พูดถึงเลขฝันเลขขูดเลข อะไรพวกนั้นนะ ฮะ เลขที่จุดธูปขออะไรพวกนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับเราจะพูดถึงสถิติอย่างเดียวนะครับ เออในเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะประกอบด้วยเลขคู่กับเลขคี่ ทีนี้ในสามตัวเนี่ยถ้ามันไม่เบิ้ลเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือมีเลข คี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัวนะครับ อ่าเลขคี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัว ก็จะทำโต๊ดได้ไม่เบิ้ลไม่หามไม่ตองก็จะได้ห้าสิบชุด นะครับ ถ้าท่านไปตรวจดูนะฮะ เลขคู่ เลขคี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัว คี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัวจะมีทั้งหมดห้าสิบชุดนะครับ ท่านไปตรวจดูนะครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้นะครับเรายังไม่ตัดนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มเลขคี่หนึ่งตัว นะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งถ้าเลขคี่ออกมาหนึ่งตัวพูดถึงไม่เบิ้ลนะเลขคู่ก็จะมาสองตัวนะครับ เลขคู่ก็จะมาสองตัว นะเบิ้ลก็เหมือนกันแต่เราไม่ทำเบิ้ลเบิ้ลมันจะเยอะนะ ครับอันนี้ก็คือกลุ่มเลขคี่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกลุ่มเลขคู่หนึ่งตัวเลขคู่หนึ่งตัวก็คือเลขคี่สองตัวนะครับมันจะกลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ ท่าน copy หน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับนี่คือชุดโต๊ดที่เป็นกลุ่มเลขคู่หนึ่งตัว ครับเลขคู่หนึ่งตัวเลขคู่คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะหนึ่งตัวนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นเลขคู่หนึ่งตัวเลขคี่ก็จะเป็นสองตัวนะอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเลขศูนย์เป็นเลขคู่ห้าเก้าเป็นเลขคี่เห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับ สองเป็นเลขคู่สามเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับอย่างเงี้ย ก็คือมันจะออกอยู่ลักษณะนี้นะฮะถ้าไม่เบิ้ลไม่หามไม่ตองนะครับ ลอตเตอรี่มันก็จะออกอย่างนี้เพราะนั้นรวมสองแบบ ไม่เบิ้ลไม่หามไม่ตองรวมสองแบบก็จะมีร้อยชุดนะครับร้อยหาง พูดถึงว่าถ้าร้อยหางเนี่ยนะครับ นำไปเล่นได้ไหมนะครับนำไปซื้อได้ไหม พูดที่ซื้อเนี่ยนะฮะที่จริงผมไม่ คือในใน YouTube ก็ไม่ไม่ส่งเสริมไม่เล่นใต้ดินนะครับ แล้วก็เด็กอายุเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบก็ไม่ควรเข้ามาดูนะครับถ้าดูก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ อ่าในนี้เราใต้ดินเนี่ยมันก็เล่นกันทุกคนนะ ถ้าเราจะเล่นใต้ดินนะเราเล่นชุดนี้ห้าสิบตัวแล้วก็ชุดเลขคี่ เลขคี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัวอีกห้าสิบก็เป็นร้อย สมมุติว่าร้อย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 ชุดเนี่ยนะฮะ ร้อยชุดเนี่ยเราไปเล่นในในเว็บไซต์ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยมันจ่ายโต๊ดร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะ ถ้ามันออกไม่เบิ้ลไม่หามมันถูกร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะได้กำไรห้าสิบนะ อ่ามันก็จะได้กำไรน้อยเพราะว่าเราเล่นตัวเยอะ เมื่อเล่นตัวเยอะความเสี่ยงก็จะลดลงนะ ทีนี้ถามว่าทำให้น้อยลงได้ไหม ก็ได้นะท่านก็บันทึกเอาไว้นะ ทำให้น้อยลงวิธีสมมุติว่า <coughs> วิธีสมมุติว่างวดนี้ท่านได้เลขเจ็ดมานะฮะ สมมุติว่าได้เลขเจ็ดมา ท่านก็ไปดู ชุดที่เป็นเลขคู่หนึ่งตัวเนี่ยที่มีเลขเจ็ด อันไหนเลขเจ็ดก็คัดออกมานะฮะ นะครับเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดคัดออกมาหมดเลยนะครับ ส่วนในชุดที่เป็นเลขคี่หนึ่งตัว ครับอันนี้เลขคี่หนึ่งตัวนะก็คัดเลขเจ็ดออกมาสมมุติเลขเจ็ดมันออกนะฮะแล้วมันไม่เบิ้ลไม่หามมันถูกแน่นอนนะครับมันถูกแน่นอน ในทำนองเดียวกันท่านก็จะ นำไป ต่อยอดเป็นสามตัวตรงอะไรก็ได้นะฮะ ชุดโต๊ดนี่ถ้าเป็นไม่เบิ้ลไม่หามนี่มันจะกลับเป็นตรงได้หกกลับนะครับหกกลับอันนี้ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นในใน ใน ผมแนะนำนะฮะท่านเล่นสองตัวอย่าไปเล่นเลยครับมันจ่ายเจ้ามืออั้นเยอะนะฮะ งวดงวดหนึ่งอั้นอั้นมาต้อง โอ้โหสามสิบตัวเนี่ยสามสิบตัวกลับไปกลับมาก็ร่วมหกสิบก็ไปแล้วนะครับแล้วหวยสองตัวเนี่ยมันมีแค่ร้อยอั้นก็ไปครึ่งต่อครึ่งเราเสียเปรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ควรจะหันไปเล่นโต๊ดนะ งวดที่แล้วผมก็เล่นโต๊ดนะ งวดที่แล้วนี่ทั้งโต๊ดทั้งเต็งนะครับเราไปดัดแปลงเป็นเต็งได้มันก็จะมากหน่อยนะ ถามว่าถ้ามาก แต่สุดทุกคนก็ไม่สู้นะทุกคนจะเอาตัวเดียวหางเดียวนะครับ เล่นมันเอาตัวเดียวหางเดียวชุดเดียวโดดๆมันก็มีสิทธิ์ถูกฮะแต่ฝ่าจะถูกนี่โอ้ยคนยากเย็นนะครับ ถ้าถูกมันก็ได้ตังค์เยอะนะครับ เพราะว่าเราสมมุติว่าเราเล่นศูนย์สองเจ็ดเนี่ยนะ เราไม่เล่นหมดนี่นะ ศูนย์สองเจ็ดเนี่ยเล่นตัวละร้อย ในเว็บไซต์มันก็ได้ต้องเก้า เก้าบาทละเก้าร้อยมันก็ได้เก้าหมื่นเนาะเก้าหมื่นมันเยอะมันเยอะ จริงแต่ฟาร์มมันจะถูกเนี่ยมันยากเย็น ถ้าเราเล่นหมดนี่นะฮะ โต๊ดมันก็มีโอกาสถูกสูงนะครับ ถ้าหากว่าเล่นตัวเดียวโอกาสผิดมันก็เยอะผิดมันเยอะก็เสียนะฮะ เสียน้อยก็จริงอะแต่เสียทุกงวดมันก็เยอะนะ แต่ถ้าเราได้น้อยทุกงวดมันก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ เพราะนั้น ท่านสมาชิกนะผมแนะนำให้เล่นชุดโต๊ดนะแล้วก็ ท่านก็ เล่นเจ้ามือข้างนอกเนี่ย ส่วนมากท่านก็ผ่านเสมียนเนาะ เสมียนเขาก็ให้ท่านเยอะให้น้อยนะปกติเจ้ามือก็จะจ่ายร้อยนะฮะโต๊ดหนึ่งเขา สามตัวโต๊ดเนี่ยจะจ่ายร้อยแล้วให้ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> ถ้าเราติดเจ้ามือก็เอง แต่ถ้าเรา ถ้าเราผ่านผู้อื่นนะครับ ผ่านคนที่เขียน คนที่เขียนก็จะเอาเปอร์เซ็นต์มาบ้าง สมมติเจ้ามือก็ให้มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนเขียนอาจจะให้เราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้ามือให้โต๊ดร้อยหนึ่งเขาอาจจะจ่ายเราแค่แปดสิบ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ทางที่ดีนะครับ ท่านเล่นในเว็บไซต์นะมันจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ไม่มีส่วนลดเนาะ ไม่มีส่วนลด อันนี้ก็แนวนี้ก็แนะนำให้เล่นชุดโต๊ดนะครับ ก็พอจะแนะนำให้ท่านได้คิดหวยเองเป็นนะครับ อันนี้ก็คือว่า คือว่าท่านก็ ไปได้เลขมาก็ ถ่ายหน้าจอนี้ไว้นะฮะ มันมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเลขคี่หนึ่งตัว ถ้าเลขคี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัวนะครับ แบบที่สอง แบบที่สองคือเลขคู่หนึ่งตัวนะมาหนึ่งตัว เมื่อเลขคู่หนึ่งตัวเลขคี่ก็ต้องสองตัวใช่ไหมเลขคี่สองตัวนะครับ อย่างเช่นห้าหกเจ็ดนะครับเลขคู่หนึ่งตัวก็คือเลขหกห้ากับเจ็ดก็เป็นเลขคี่สองตัว ทีนี้ถ้ามันออก ออกไม่เบิ้ลหาม เราจะพูดถึงไม่เบิ้ลหามเมื่อกันนะ มันก็จะออกอยู่ในร้อยชุดนี้แน่นอนนะครับ ก็คือหนึ่งต้องไม่เบิ้ลไม่หาม นะครับสองต้องไม่ตองนะครับ สองต้องไม่ตองนะครับ สามต้องไม่ออกคู่หมดคี่หมดคู่หมดคี่หมดก็คืออย่างนี้ออกสามเจ็ดเก้าเงี้ยคี่หมดนะครับ ศูนย์สองแปด นะครับศูนย์สี่หกพวกนี้เลขคู่หมด ก็ต้องผิดเพราะนั้นมันก็ต้องมีความเสี่ยง คืออะไรๆมันก็ต้องเสี่ยงนะแต่ถ้าว่าหน้ากว้างๆโดยธรรมชาติมันก็จะออกอย่างนี้ฮะครับออกอย่างนี้ เราก็ใช้เลขสองชุดนี้นะครับ เอาไปเล่นชุดโต๊ด ครับอันนี้ก็คือวิธีทำหวยง่ายๆก็คือว่าถ้าท่านได้เลขเลขโดดๆมาเลขวิ่งมาตัวท่านก็เอามาจับในนี้นะครับ มาจับชุดโต๊ด นะหรือท่านจะเล่นวิ่งก็แล้วแต่ท่านนะเล่นวิ่งลงทุนสูงนะฮะเล่นลงทุนสูง ครับถ้าท่านท่านได้สมมติท่านได้สามมานะ ได้สามมา อย่างงวดที่แล้วสมมุติได้สองมานะฮะ สมมติได้สองมามาดูว่าคี่หนึ่งตัว อ่าอันนี้คี่สองตัวมันมันมันไม่ออกมันออกคู่สองตัวมา คู่สองตัวมาหลายงวดแล้วนะฮะ นะครับ สมมติถ้าได้เลขสองมาเล่นชุดนี้ไปชุดหนึ่งนะครับเลือกเอาที่มีสอง กรณีนี้คี่หนึ่งตัวคู่สองตัวนะถ้าได้เลขสองมา ท่านก็มาดูมันจะมีหนึ่งสองแปดเนี้ยมันออกแปดหนึ่งสองนะฮะ มันออกแปดหนึ่งสองนะครับมันก็จะถูก โอเคนะครับในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นก็ให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอย่างนี้ ก่อนนะครับ ครับก็จะฉายภาพให้ดูนะฮะให้ดูที่พูดไปแล้วนะฮะในการแบ่งกลุ่มเลขสองกลุ่มนะฮะ คือหนึ่งกลุ่มเลขคี่ก็คือเลขที่ไม่มีคู่ได้แก่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สองกลุ่มเลขคู่ได้แก่ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ ในเลขกลุ่มเลขคู่นี่ยกเว้นเลขศูนย์นะครับเป็นเลขพิเศษนะครับ จริงๆแล้วนะครับศูนย์อยู่โดดๆจะไม่มีค่าในการนับจำนวนนะครับเว้นแต่ไปเติมข้างหน้าหรือข้างหลังเลขจำนวนนับตัวอื่นๆเติมข้างหลังนะขอโทษนะ เติมข้างหลังหรือเติมตรงกลางนะครับมันก็จะมีค่าขึ้นมาทันทีนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับที่ผมพูดไปแล้วก็คือเราจะพูดถึงการนำตัวเลขมาคิดหวยนะครับแบบ แบบง่ายๆนะครับ การออกรางวัลลอตเตอรี่เนี่ยก็คือการนำเลขโดดๆทั้งสิบหลักนะครับ มาเสี่ยงทาย นะครับโดยการหมุนวงล้อให้เลขใดเลขหนึ่งเนี่ยตกลงมานะครับซึ่งถือเป็นผล ตามข้อตกลงนะครับ ตามที่เรารู้กันเนี่ยก็คือข้อตกลงว่าเลขไหนหล่นลงมาก็เป็นเลขที่ออกนะครับ สมัยก่อนหล่นมาก็ใช้เลยนะครับแต่ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนนี้ ออกมาหมุนมาหกตัวหล่นหกตัวก็ตามนั้นนะครับแต่ตอนนี้หมุนหกตัวหล่นลงมาเอามาคละกันอีกนะครับ ซึ่งการคละกันอีกเนี่ยทำให้ ทำให้ล็อกได้ง่ายนะฮะผมว่าล็อกได้ง่ายถ้าหล่นมาหนเดียวมันก็เป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ ตอนนี้ที่ อี พี นี้ที่พูดไปแล้วเนี่ย เราจะพูดถึงการ ออกเลขสองแบบนะครับ ตามที่ทราบแล้วว่าเราแบ่งเลขเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มเลขคี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าและกลุ่มเลขคู่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดซึ่งเป็น ซึ่งผลการเสี่ยงทายจะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเลขต่างกลุ่มนะครับพูดถึงเลขสองตัวนะครับ เลขต่างกลุ่ม เลขต่างกลุ่มก็คือกลุ่มเลขคี่ออกกับกลุ่มเลขคู่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อันนี้จะพูดสองตัวนะ กับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ อ่าเราจะได้เลขชุดสองตัวออกมาเต็มๆเลยห้าสิบชุดนะครับ ห้าสิบชุด นะครับ อ่านั่นก็คือว่า ถ้าเอาเลขคี่มาจับกับเลขคู่อย่างเช่นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดกลับด้วยนะ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สองนี่คือเลขต่างกลุ่มกันนะครับสองตัวนะครับ มันจะจับสองตัวได้ห้าสิบชุดนะครับ อันนี้ถ้าเลขกลุ่มเดียวกันนะครับในกรณีข้อที่สองก็คือกลุ่มเลขคี่จับกันเองนะครับ อ่าหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าจับกันเองมันก็คือออกเลขคี่นะครับอย่างเช่นหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สามอะไรพวกนี้นะฮะ อ่าเลขเบอร์เราจะเว้นไปนะ กลุ่มเลขคู่ออกกันเองก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก สอง แปดอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้อย่างละยี่สิบห้าชุดก็รวมเป็นห้าสิบชุดนะครับ นะครับ เช่นเดียวกับห้าสิบชุดถ้าเราตัดเลขเบิ้ลถ้าเราตัดเลขเบิ้ลทิ้งนะครับในชุดที่สองเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แค่สี่สิบชุด แต่ในอย่างกรณีแรกนะฮะถ้าเลขคี่จับกับเลขคู่มันจะไม่มีเบิ้ลนะเพราะมันเป็นเลขต่างกลุ่มกันนะครับ อันนี้ก็คือการจับสองตัวนะครับ ท่านก็จับทำผังเลขไว้นะฮะ จับทางผังเลขจับคู่กับคี่ไว้ นะครับ หรือหรือไม่เดี๋ยวใน อี พี หน้าผมจะจับไปให้นะครับท่านเพียงแค่ถ่ายหน้าจอเก็บไว้ จับกลุ่มคี่เอาไว้จับกลุ่มคู่เอาไว้นะครับเวลาท่านไปเล่นท่านก็ไปตัดเอานะไปตัดเอา สมมติท่านได้เลขหนึ่งเลขใดมาว่ามันจะออกสองตัวบนหรือสองตัวล่างนะครับท่านก็เอามาเคลียร์ออกจาก ชุดห้าสิบตัว ทั้งสองกลุ่มนะครับมันก็จะทำให้ลดลงก็มีสิทธิ์ที่จะถูกลอตเตอรี่ได้มีสิทธิ์ที่จะถูกใต้ดินได้นะครับไม่ต้องไปขูดต้นไม้ไม่ต้องไปรอฝันนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามยังไงก็ช่วย กดติดตาม นะฮะแสดงความคิดเห็นขอเชิงสร้างสรรค์นะใครรู้แล้วก็ไม่ต้อง ไม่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 ต้องคิดเห็นก็ได้นะฮะ คิดเห็นเชิงสร้างสรรค์หมายความว่าผมพูดขัดตกบกพร่องอย่างไรจะเสริมก็โอเคนะไม่ใช่มาด่ากันกูรู้แล้วอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้มันมันมันคิดลบ นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่กดติดตามนะครับคนที่กดติดตามคนที่ กด ถูกใจ หรือกด กด ถูกใจก็คือยกหัวแม่โป้งนะฮะ subscribe ก็คือติดตาม เพราะนั้นถ้าเรากดถ้าเราไปดู เพจของใครนะถ้าเรากดติดตามไว้นะครับ Facebook กับ YouTube เขาจะไม่ปิดกั้นนะ ถ้าหากว่าท่านไม่เข้ามาดูเฉยๆนะครับ เราไม่กดไม่กดให้นะฮะไม่แสดงความคิดเห็นไม่กดให้ ท่านก็จะมองไม่ค่อยเห็น YouTube ก็จะถูกจะปิดกั้นนะเพราะว่าพวกนี้เขาทำนะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เนี่ยเขาทำเขาก็หวังประโยชน์ของเขานะ นะครับหวังประโยชน์เขา เพราะนั้นถ้าท่านกดติดตามไว้นะฮะกด subscribe กดถูกใจเนี่ยมันก็จะเปิดการมองเห็นให้ท่าน นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้า มีอะไรมาฝากก็จะบอกนะถ้าท่านกดไว้มันก็จะเด้งนะครับ ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับปลายปีแล้วขึ้นปีงบประมาณใหม่นะครับ อ่าหนึ่งตุลานะครับข้าราชการก็จะเกษียณในสิ้นเดือนนี้นะครับใครที่อายุหกสิบก็ สิ้นปีงบประมาณก็คือวันที่สามสิบกันยา หนึ่งตุลาคมก็เป็นขึ้นปีงบประมาณใหม่ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับท่านที่ติดตามและแสดงความคิดเห็น ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ